ครับ ก็ในเบื้องต้นก็จะ
ตรงนี้หมด
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับขออนุญาตไปวาระที่2เลยครับมีอะไรไหม
ที่ปรึกษา ท่านที่ปรึกษานะคะ
ท่านแนะนำแล้ว
อ๋อนั่นท่านแนะนำแล้ว
เอาเลย
ระเบียบวาระที่2นะคะเรื่องรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานีนะคะ2563นะคะฝ่ายเลขานุการชุดเดิมนะคะก็ได้จัดทำให้กรรมการทุกท่านได้พิจารณานะคะซึ่งจะขอให้ทุกท่านดูรายงานการประชุมอีกครั้งท่านประธานและฝ่ายเลขานุการในชุดเดิมนะคะหน้า4นะคะเป็นเรื่องแนวทางการปฏิบัติ หน้า5เป็นเรื่องประมวลจริยธรรมนะคะ หน้า7ว่า6เป็นรายภาการัตน์นะคะได้คะแนน เสียงเป็นเอกฉันท์นะคะทำให้ในอำนาจภาการัฐเป็นที่ปรึกษาด้านการนี้นะคะสำหรับในหน้าที่เรื่องของการคัดเลือกสอดส่องนะคะว่ามีวิธีการสอดส่องเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นการจัดทำแผนค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งประเด็นนี้ท่านทราบแล้วจะให้ผู้ช่วยเลขานุการรายงานค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะหน้า13จะเป็นนี้ท่านจะต้องแบ่ง แผนการใช้จ่ายตรงนี้ไว้การจัดการเงินไว้ตรงนี้ด้วยเพื่อจะทำรายงานประจำปีทุก
แก้ไข ภายหลังก็แจ้งฝ่ายเลขาได้นะครับ วาระต่อไปเลยครับเชิญครับ
ค่ะระเบียบวาระที่3นะคะเป็นเรื่องเพื่อทราบนะคะจำนวน5เรื่องนะคะ 3.1 ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานีและฝ่ายเลขานุการในคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานีนะคะลำพูและอุดรธานีนะคะก็ได้มอบหมายให้ท่านผู้ตรวจราชการรัฐมนตรีนะคะท่านสมเกียรติธงศรีนะคะรับผิดชอบแล้วนะคะก็คือ ทำหน้าที่เลขานุการก็คือดิฉันนางสาวดุจแขวงสุวรรณนะคะแล้วก็ทำหน้าที่
ครับเชิญต่อ
ค่ะวาระที่ 3.2 นะคะประกาศแต่งตั้ง ค่ะประชุมครั้งที่แล้วนะคะก็มีมติเป็นที่ปรึกษากตจ.ด้านวิชาการนะคะ2นายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยศิริเป็นที่ปรึกษากตจ.ด้านการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็3ว่าที่ร้อยตรีดุสิตพรหมสิทธิ์เป็นที่ปรึกษากตจ.ด้านกฎหมายนะคะซึ่งทั้ง3ท่านเนี่ยท่านประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานีนะคะก็ได้มีการลงนามใบประกาศแต่งตั้งท่านเป็นที่ทีนี้กตจ.อุดรก็ประชุมนอกรอบก็อยากให้ ท่านผู้ช่วยเลขานุการจังหวัดนะคะหนึ่งอะค่ะเรียนเชิญค่ะ